ต.ตาเสา ลำดับต่อไปนะครับ ทีมงานกำลังเตรียมพร้อมครับ อาจจะช้านิดหนึ่งเพราะว่าวแอกยักษ์นี่ถ้าเตรียมอะไรไม่ดีบกพร่องตรงไหนสักจุดหนึ่งนี่ขึ้นไปเอียงซ้ายเอียงขวาหักขมำทันทีพอขมำปั๊บเสียหน้าเลยครับทั้งทีมเลย ดูไม่จืดเลยครับเพราะนั้นเรื่องความพร้อมครับต้องพิถีพิถันทุกจุดครับ ดูเหมือนภาพที่เราเห็นนี่จะเป็นนางเงือกนะครับอยู่ที่ตัวว่าว ด้านที่ นางเงือกหรือนางอะไรผมมองไม่เห็น
นางพันธุรัตน์มากกว่ามั้ง
เหรอ
ไม่รู้
ใช่เลย เหมือนนางเงือกนะดูแต่ไกลนี่นะเรา
ไม่มี
โอ้ไม่มีหางเห็นขาเห็นขา อ้าวขึ้นไปแล้ว
หมายเลข9
หมายเลข 9ครับ
ลำ
เลข9นะคะ
สายไป
ตอตาสะ ทำไม
ไม้อันที่สองคลุกคลักเนี่ยขอเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งไม้อันที่สองบนเชิงตะกอนครับ ครับที่ขึ้นไปสู่ท้องฟ้าเมื่อกี้นะครับจากอบต.ตาเสาครับ สวยไปอีกแบบหนึ่ง นี่นะครับว่าเป็นยักษ์ ถ้ามันได้ ติดลมแล้วมันจะดูสวยงามมากครับ นี่ลมมาฝุ่นมาด้วยครับ
ต่อไปครับหมายเลข5ครับ
หมายเลข5นะคะทีมบ้านหินลาดค่ะ
หมายเลข5บ้านหินลาดครับ
ทดสอบ
เวลาเจ้าของก็พูดดังนะแต่เวลาเราใช้ทำไมมันหาย
มันเกี่ยวกับอายุ
งง เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ถ้าอายุไม่ถึงพูดไม่ดังดอก
ไม่เกี่ยว หมายเลข5บ้านหินลาด
หมายเลข5บ้านหินลาดครับ เอาละครับไปแล้วครับหักครับหักกลางหักกลาง หักกลาง อีกครั้ง ยังไม่ตาย หมายเลข8ครับหมายเลข8ครับ
หมายเลข8สัญญา
อ้าว
ปลัดกิจเรืองรำ
สัญญาเรืองรำครับสัญญานี่มีหลายนามสกุลนะครับสัญญานี่ อันนี้สัญญาเรืองรำ โอ้เอาลองไปดูหน่อยเรียกหมอรถหมอส่งโรงพยาบาลครับเมื่อกี้สัญญาเรืองรำใช่ไหมครับ
ไปแล้ วสวยงาม
ดูด้านหลังนี่เป็นสีเหลืองอ่อนๆครับเหลืองปนเขียวเอาหางหางหาง
หางหางหาง หางก็อยู่
นี่ ลวดลายข้างหน้านี่เรามองไม่ชัดเป็นรูป
สวยงาม
พญานาคหรือเปล่า
ไม่ชัด
นี่ สวยงามมากเลยครับ
โอ้ย อันนี้ยังไม่ขึ้นเลยหางหักแล้ว
ฮะ อ้าว หางหลุดแล้วนี่
หางหักแล้วลมแรง
โอ้โห
กำลังจะยกตัวตั้งขึ้นลมตีหักเลย
ดูเห็นไหมครับนั่นนี่แม่ พนักงานคำนวณนี่ไม่ธรรมดา
ที่หมายเลข8ค่ะ ใช่เนี่ยว่าจะแยะใช่ไหมเออ
เด็ดจัดหาย
พี่น้องกำลังชม การปล่อย การแข่งขันว่าวแอกยักษ์นะครับแอกขนาดยักษ์ เขาเคยคิดว่าจะเอาให้ใหญ่กว่านี้นะครับแต่ก็กลัวว่าตอนขึ้นไปนี่มันจะหักไหม ขณะนี้ยังหักครับเมื่อกี้อกหักเลยนะ เมื่อกี้อกหักเลย
อกหักครั้งเดียวไม่ได้ดามได้
นั่นเอง
ดามได้
หมายเลข10 11 12 13ครับเชิญครับ
หมายเลข10ก็เทพสุรา11โคกยายสม12ว่าวไทยมีเกียรติ13โคกหัวช้างมะขามคู่ เตรียมเลยนะคะ
พี่น้องที่อยู่ ต่างชาติญี่ปุ่นเอ่ยอเมริกาเอ่ยครับมีเพื่อนผมคนหนึ่งอยู่ญี่ปุ่น ส่งภาพมาว่าเอ้ยนี่งานกันไหน อย่างนี้รู้ว่าบุรีรัมย์เนี่ยมางานกันไหนจนผมต้องถ่ายภาพผมส่งไปดูไม่โพสอยู่เอ้ย นี่ทำไม คนนั้น
เออทีหลังต้องชวนเพื่อนญี่ปุ่นมา
เพื่อนกัน ต้องมา
คุยด้วย
ญี่ปุ่นนี่ครับถ้าพูดไปตามจริงเนี่ยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะเป็นประเทศที่สร้างว่าวก่อนเขาคนเองในโลก
เออ
นี่ประวัติมาอย่างนั้น ทำไมอย่างนั้นเพราะสมัยก่อนในญี่ปุ่นเวลาทำสงคราม ขณะที่ยกทัพไปตีมีข้าศึกอยู่ข้างหน้าแต่ว่าทัพของญี่ปุ่นไปยังไม่ถึงเพื่อที่จะรู้ว่าทัพของข้าศึกมีมากน้อยขนาดไหนเขาจะทำว่าวขึ้น แรกๆนี่ทำเสา เอาเสาไม้ไผ่ต่อกันสูงให้ปีนไปยอดเสาเพื่อจะมองดู ครับทางนู้น มีประมาณสักกี่คนกี่พันคนแต่
ขออนุญาตครับปล่อยหมายเลข 11 ครับ
หมายเลข 11 โคกยายพรหม
หมายเลข 11 โคกยายพรหมครับโคกยายพรหม โคกยายพรหมอยู่ตรงไหน
นู่น
กำลังจะขึ้นครับ
กำลังตั้งลำ
สีของลำเครื่องบินเขาออกสีฟ้าดูเหมือนจะมีหัว ปากพญานาคหน้า
นาคราช
หรือเป็นวานรเป็นหนุมานหรือเปล่า หน้าเป็นแบบยักษ์นะขึ้นไปแล้วครับนี่โอ้ บินได้ครับปีกกระพือได้ครับปีกกระพือได้ครับปีกกระพือได้โอ้กระพือน้อยกระพือน้อยเดี๋ยวจะหล่นเดี๋ยวจะหล่น
ดึง
เดี๋ยวจะหล่นดึงหน่อยดึงหน่อย
เอาวิ่ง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 
วิ่งขึ้นหน่อยเอายังสู้ได้สู้ได้ครับดึงไปเลย
วิ่ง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 
วิ่งไปเลยโปรดดูพนักงานวิ่งนะครับบางทีจะเอาตัวไม่รอดครับวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยจะหล่นแล้วครับจะตกลงมาใส่หัวคนแล้วครับวิ่งขึ้นอีกนิดนึงสู้อีกวิ่งต่อไปอีกวิ่งต่อไปอีกอย่าหยุดครับเหยียบขี้หมงขี้หมาก็ใช่ยาวโอ้โห